จริงจังหรือหลอกใช้นะคะ เช็คด่วน ห้า พฤติกรรมนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลได้รวบรวมเอาพฤติกรรมนะคะ ผู้ชายนะคะจะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าคุณผู้หญิงนะคะที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ก็อาจจะมีเหมือนกันนะคะ ก็ลองเช็คดูเนาะเพราะว่าความรักเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะดูคนนะคะ บางทีเนี่ยเราจะอ่านจากอะไรบางมุมเนี่ยไม่ได้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาลองเช็คพฤติกรรมนะคะว่าหนุ่มสาวที่เรากำลังคุยอยู่พูดอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะคนรักจีบกันนะคะ หรือว่าว่าที่เพื่อนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเขามีพฤติกรรมเหล่านี้ไหมที่ให้เราเช็คว่าจริงจังหรือหลอกใช้นะคะหนึ่งค่ะเขาเป็นคนที่มามาหายหายค่ะ ไม่สม่ำเสมอนะคะ เวลาจะคิดถึงเนี่ยคิดถึงมากมากอยากเจอเดี๋ยวนี้ต้องเดี๋ยวนี้เลยต้องเวลานี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเวลาเขาจะหายไปเขาไม่แคร์เลยค่ะ ว่าเราจะร้องไห้เป็นห่วงเสียใจน้อยใจงอนหรือว่ามีความสงสัยนะคะทำให้เรารู้สึกขาดความอบอุ่นทำให้เรารู้สึกว่าว้าเหว่มากๆเลยนะคะ แล้วเวลาที่เราบอกว่าเออทำไมหายไปล่ะเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยเนี่ยยุ่งติดธุระหรือไม่ก็อะไรกันนักหนาเนี่ยอะไรประมาณนี้เหมือนหงุดหงิดใส่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่เขาอยากเจอคุณน่ะเขาก็จะต้องแบบกระตือรือร้นบอกว่าต้องเดี๋ยวนี้เลยนะต้องเวลานี้นะมาเจอกันอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็ไปเพราะเราคิดว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับเราเราก็เลยไปอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยกำลังหลอกใช้ความรู้สึกของคุณอยู่และไม่ได้จริงจังกับคุณมากมายอาจจะมาเพราะแค่เหงาหรือว่ามีธุระนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อสองค่ะคำหวานเกินจริงค่ะ อันนี้อาจารย์เปิ้ลเคยโดนกับตัวเองเลยนะคือมีข้อหนึ่งไปแล้วใช่ไหมว่าไม่สม่ำเสมอไม่สนใจปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออปล่อยวางละคนนี้อาจจะไม่ใช่มาแล้วค่ะคำเนี้ยคำหวานถาโถมนะรักนะคิดถึงนะเนี่ยคนที่คิดจะแต่งงานด้วยก็คือเธอแหละคนที่จะเป็นแม่ของลูกก็คือเธอแหละเธอคือที่หนึ่งในปกติในปัตตภีอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกเลยแบบเราแรกๆเราก็ชอบนะเออดีอ่ะเขาแบบพูดหวานอะไรเงี้ยพูดดีอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วที่เขาพูดหวานพูดดีเพราะอะไรมันเป็นการลงทุนที่ราคาถูกมากไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องเสียเวลาทำให้เรางอนอยู่หายอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นคุณต้องเทสดูจากการที่ได้สัมผัสและอยู่ใกล้ชิดว่าคำหวานของเขานั้นเนี่ยมันเกินจริงเกินเบอร์ไปเยอะไหมกับพฤติกรรมที่ไม่สอดคล้องกันเอาจริงๆคนที่รักเราอ่ะบางทีมันแทบไม่ต้องพูดนะเขาทั้ง take care ทั้งดูแลเอาใจใส่นะและนั่นจะนำพาไปสู่ข้อสามค่ะคือเราอะรู้สึกได้เลยว่าเขาไม่แคร์เรารู้สึกได้เลยว่าเขาไม่รักอันนี้เป็นตัวไฮไลท์เลยที่คุณผู้หญิงจะต้อง test เองแบบไม่เข้าข้างตัวเองนะคะเช่นคนที่แคร์เนี่ยเขาจะแคร์ความรู้สึกกลัวว่าคุณจะเหงากลัวว่าคุณจะว้าเหว่กลัวว่าคุณจะลำบากกลัวว่าคุณจะคิดมากแล้วก็รักเนี่ยก็คือการดูแลเอาใจใส่นั่นเองซึ่งคนพวกนี้มันจะเป็นข้อสองใช่ไหมคือหวานเกินจริงแต่พอมาถึงข้อสามเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรเลยที่แสดงออกถึงความรักความอ่อนโยนที่มีต่อคุณเราจะต้องอยู่ด้วยกันที่เราอยู่ด้วยกันมานานนะยี่สิบ สามสิบปีห้าปีหนึ่ง หนึ่งเดือนสามเดือนมันจะต้องรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยรักเนี่ยแคร์แต่ถ้าคุณรู้สึกเฮ้ยเคลือบแคลงใจอ่ะมึงรักไหมวะหรือไม่รักเนี่ยอ่าเป็นไปได้ไหมคะว่านี่อาจจะไม่จริงจังหรืออาจจะเป็นการหลอกใช้เพื่อให้คุณเนี่ยยังอยู่กับเขาเพราะเขาขี้เหงาอะไรอย่างเงี้ยนะลองดูนะคะว่าคุณรู้สึกไหมว่าเขาไม่แคร์คุณรู้สึกไหมว่าเขาไม่รักนะคะต่อมาสี่ค่ะ ไม่ให้ความช่วยเหลือคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ อันนี้อาจารย์เปิ้ลคิดว่าน่าจะไม่จริงจัง แล้วก็หลอกใช้คุณอยู่ในการที่จะให้คุณเนี่ยเป็นแค่แบบสถานภาพทางสังคมอะไรแบบเนี้ย ก็ให้ลองพิจารณาดูนะคะว่าคนที่ใช่เนี่ยรอเราอยู่ และอีกอย่างนึงเนี่ยคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเราหวังฝากผีฝากไข้ไม่ได้อย่างเงี้ย คือมันจะเป็นภาระในภายภาคหน้านะคะ อยากให้คุณเนี่ยเริ่มมองหาอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ต่อมาค่ะ พฤติกรรมที่ห้าติดต่อลำบาก ไม่สนใจในการสื่อสาร ไม่ต้องการปรับความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น เวลาที่เราบอกว่า เอ๊ะ ทำไมติดต่อไม่ได้เฮ้ย เขาก็แทนที่จะปรับตัว อ๋อ มันมีอะไรก็ชี้แจงใช่ไหม ไม่ ไม่ชี้แจง คือว่าง่ายๆ คือเขาไม่สนใจที่จะปรับปรุงอะไรทั้งนั้น เพราะคุณไม่ใช่ตัวจริง แล้วเขาแค่กำลังหลอกใช้คุณอยู่นะคะ อาจารย์มันเคยเจอคนที่แบบเหมือนกับว่าหลอกใช้ประมาณว่า เออ หลอกให้เป็นแฟนด้วยเพราะกำลังว่างอะไรเงี้ย หรือว่าหลอกให้ใช้งานทำงานด้วย โดยที่ไม่ต้องจ้างลูกจ้าง โดยที่จ้างคนให้ทำงานโดยไม่ต้องเสียตังค์อะไรพวกเนี้ย ยังไงสาวๆลองพิจารณาดูนะคะว่าในห้าพฤติกรรมเนี่ย คนที่เข้ามาคุยๆด้วยเนี่ยเป็นหรือเปล่า เช่นหนึ่งอาการไม่สม่ำเสมอ คำหวานเกินจริง เอ่อ บอกว่ารักแต่ไม่รู้สึกว่ารักนะคะ แล้วก็ไม่ให้ความช่วยเหลือทุกมิติเลย และสุดท้ายข้อห้าเนี่ยคือไม่ควรที่จะคบต่อแล้วนะคะ คือติดต่อสื่อสารไม่ได้สื่อสารลำบาก อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้อง อ่า มาเช็คดูนะคะ โดยการใช้ใจเป็นกลางดูเนาะ ความรักไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วบางอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ อาจารย์เปิ้ลคิดว่าใครที่ชอบตรงนี้แชร์แท็กเพื่อนค่ะ กดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปฏิตานะคะ เพื่อที่จะได้มาให้สาวๆมาเช็คกันว่าอย่าเสียเวลากับคนที่มาหลอกลวงหรือไม่จริงจังกับเรา เพราะชีวิตเรามีค่าเวลาของเรามีค่านะคะ และที่สำคัญที่สุดอย่าได้เสียศรัทธาในความรักค่ะ คุณมีค่าคู่ควรกับรักแท้ รักแท้มีจริง คนที่ใช่สามีในอนาคต คนที่ใช่ของคุณนั้น รอคุณอยู่เพียงแค่คุณเปิดใจนะคะ ให้กับตัวเองเท่านั้นเองค่ะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีในความรักนะคะ ความรักที่แท้จริงอยู่ในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ